สวัสดีครับ ผมแมงทัพภู ชาแนลครับ ตอนนี้นะครับ ก็พี่หนอนะฮะ พี่หนอชาแนลนะครับ ก็ได้ยินข่าวนะครับ FC วันนี้จะกลับนะครับ สงสัยนี่จะไปลาลุงแล้วล่ะนะฮะเนาะ เราไปดูกันเลยนะครับ หลังจากรดน้ำผักอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปกันเลยนะครับ หน้าบ้านลุงนะฮะ ลูกชายพี่น้องนะฮะ ไปกินข้าวหรือเปล่า ฮะ นะฮะ กินข้าวนะครับ เช้าเลยนะฮะ สวัสดีครับพี่เนาะ ครับผม อ๋อ เดินทางกี่โมงครับเนี่ย
น่าจะ 4 โมง
4 โมงฮะ ตื่นแต่เช้าเลย
โชเฟอร์บอกว่า 4 โมง
อ๋อ 4 โมงนะฮะ นี่ก็พี่หนอน่าจะไปหาลุงเนาะ ประมาณกี่โมงนะ
ไปเมื่อกี้ไม่เจอ เดี๋ยว
ไปไหม
เดี๋ยวจะไปอีกรอบหนึ่ง
ไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ เพราะว่าเห็นพี่ไลฟ์สดเมื่อกี้นี้
อ๋อ
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ก็พี่ FC บอกว่าป้าออกมา
ป้าออกมา
ก็ผมพอดีผมเข็นกลับพอดี
อ๋อ
เดี๋ยวไปอีกรอบนึง
ไปอีกรอบนะครับเนาะ
ก็อยากเจอป้า อยากเจอลุงนี่แหละ
อ๋อ เจอป้า เจอลุงนะฮะ พี่ก็ตื่น
เพราะว่าเราเจอแต่ในยูทูบเนาะ
ครับผม
เจอในโซเชียล
เจ้ามือเดินหนีใช่ไหม เจ้ามือเดินหนี
กินข้าวยัง
นะครับ ยังเลยครับ ผมเพิ่งไปรดผักมานะครับ
เออ กินเนี่ย
ครับผม เมื่อเช้านี้ก็ ลุงชมพู่ รดน้ำผัก
รดน้ำผักสายแล้วอ่ะ
ก็เลยไปนะฮะ
ข้าวเลยป่ะ ต้องรดผักสิ
ต้องรดผักนะครับ ชอบ
อะไรนะ เครื่องในอะไรน่ะ
อ๋อ เครื่องในนะ
เครื่องในมายำมายำ จะเอามาผัดหน่อย
พี่เขาก็ตื่นแล้วนะครับผม
ครับ ขอบคุณ ขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะ
ข้าวน้องแมง
ครับผม อรุณสวัสดิ์นะครับผม
อรุณสวัสดิ์จ้า
ครับผม
มีอะไรบ้างป้า
นี่นะครับ
อร่อยเนาะ
เขาก็จะไปดูหน้าบ้านลุงนะครับ
เนาะ มีก๋วยเตี๋ยวเหรอ
นะครับ
มีก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่มีจ้ะ มีแต่มาม่าค่ะ
เออ เอามาม่าก็ได้
มาม่าต้มเนาะ
ชาลี โอ้โห ตื่นแล้วนะครับผม ฮะ อะไรนะ ไหนอะ ขึ้นเขาอะ ดูก่อนว่าจะขึ้นเขานะ นี่นะครับ พี่ตา
ว่า
Morning ครับพี่
ขึ้นไหมวันนี้
ดูก่อน เขาขึ้นเขากี่โมงอะพี่ต่อ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยนะครับ
เลยมีสักครู่กินข้าวเยอะ
อ่าฮะ
กินข้าว
อ่าฮะ แล้วเขาคุยอะไรนะ
นะกลัว
เออ อะไรนะ มีอะไรเกิดขึ้นนะพี่ต่อ ไปดูดิ
เป็นลม
นะครับ มีอะไรเนาะ โอ้ เปล่า นะครับ ก่อนจะขึ้นเขาเอาสักคลิปสองคลิปก่อน ตาก็อยู่หน้าบ้านลุงนะ เราบรรยากาศนะ FC สวัสดีครับตา ครับผม นี่ตานะฮะ นั่งอยู่พักผ่อนอยู่ นั่งผิงแดดอยู่นะครับ ตาก็ นะครับผม เจ้านะฮะ
ไม่ได้ไป
น้องก้าวขึ้นเขากี่โมงนะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
แต่ผมคงไม่ได้ขึ้นหรอกครับ
ทำไมครับผม
โอ้ย ผม
ฮะ
ผมเข็ด ผมหลาบแล้วสองรอบ
เป็นอะไรนะ
มันเหนื่อย
ฮะ มันเหนื่อยเหรอ โอ้โห
ได้อย่าง
ฮะ
เห็นว่าคัดคนขึ้นไป
คัดคนเลยเหรอ เขาไม่ให้
ไม่ให้ไลฟ์สด ไม่ให้ถ่ายคลิป
เออ คนที่แข็งแรงเท่านั้นหรือว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เขาคัดยังไง
สวัสดีคุณประยุพานะ ผมกดให้จ้า น้องก้าวนะครับผม คุณบุญญาภา สวัสดีครับ
เขาคัดยังไงน้องก้าว
มีเวลาจะเป็นลมไหมเนาะ
นะครับ เขาคัดคนนะฮะ
ใช่ครับผม แดดร้อนมาก
ครับผม นี่นะ FC
มีแต่คนตัวใหญ่ๆ เนาะ ก็อาจจะ
ป้าคำใสแล้วก็
เดินไปพักไปนะ มันจะได้แบบไม่เหนื่อยมากนะผม เดินไปพักไป เดินไปพักไป พักก็จะไม่มีร่มให้พัก
อ๋อ
เพราะว่าใบไม้มันร่วงหล่นหมดเลยภูเขา ตากลมๆ สงสารแกค่ะ ตาหน้าเขา ไปแล้วครับผม น้องก้าวจะเดินไปที่กระท่อมที่ลุง โคตรแล้ว ไปบอกแกหน่อยว่าลุงพลออกมาแล้ว ให้แกมา
ขออนุญาตค่ะ
โอ้ เดี๋ยวผมส่งทางไลน์หาแก
นะครับ ก็นะครับ สรุปว่านะครับ ขึ้นเขานี่คือ
ตาชาญมายัง
อาที
สรุปว่านะ FC นะครับ ก็ขึ้นเขานะ FC เนาะ ก็คัดคนนะ FC เนาะ ที่จะได้ขึ้นเขานะ FC
ไปเลยครับ
ไม่ได้ขึ้นทุกคนนะ FC
ไม่ได้ขึ้นไม่รู้เพราะว่าคัดคนขึ้นไปนะ
ครับผม ใช่นะครับ
คัดคนขึ้นไป
อธิบายหน่อย คัดคนขึ้นไป
ครับ คัดแต่คนขึ้นไปครับ
ครับ แล้วยังไงต่อ
แค่นั้นครับ
<laughs> เอา เมื่อวานนี้มาทันไหม ที่ลุงอยู่
อยู่ไหน
คือทีมทนายจะขึ้นมา ขึ้นเขาใช่ไหม
เขาคุยกันแล้ว คุยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าไปนะต้องจะคัดคนขึ้นไป ไม่ใช่ไปกัน
ใครๆ ก็อยากไป ทุกคนไม่ได้ไปไม่ได้ ต้องคัดขึ้นไป
ใช่ คัดขึ้นไปครับ เพราะว่าขึ้นไปทนายขอแบบเป็นความเป็นส่วนตัว
ความเป็นส่วนตัวนะ FC
ไม่ให้ไลฟ์สดอะไรคือข้างบน
อ่าฮะ ครับ ก็จะลุงกับทนาย ทีมทนายก็จะคัดคนขึ้นไปนะ FC เนาะฮะ ทนายต้องการความเป็นส่วนตัวนะ FC
แดดแรง
นะครับเนาะ ก็
คุณอะไร คุณดาวดาว
สงสัยนะ FC ก็ไม่ได้ขึ้นแล้วล่ะนะฮะเนาะ
สวัสดีครับ ยังไม่
ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ฝากแรงใจแรงเชียร์ไปข้างล่างนี่ฮะ ก็เองก็ได้นะฮะเนาะ
เตรียมตัว
โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แมงทับพลู ชาแนลครับ ขอบคุณมากครับผม